สวัสดีครับ ผม Jumkung Betta นะครับ วันนี้เราพามาดู โรติเฟอร์นะครับ เจ้าโรติเฟอร์จากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้จะทำการช้อนเจ้าโรติเฟอร์ไปให้ ลูกปลานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการช้อนกันนะครับ ไม่ยากครับ อันนี้เห็นไหมครับว่าที่เราใส่น้ำเขียวไว้เมื่อวานขึ้นเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการช้อนเจ้าโรติเฟอร์นะครับ อุปกรณ์เราก็ มีไม่เยอะ ใช้สวิงที่ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง เพราะว่าเจ้าโรติเฟอร์มันเล็กกว่าลูกไรแดงอีกนะครับ เดี๋ยวเรา เห็นไหมครับ มันขึ้นค่อนข้างเยอะมากเลย เดี๋ยวอุปกรณ์เรานี่ครับ ขันตักน้ำ หรือภาชนะอื่นก็ได้ที่เราใส่น้ำไว้นิดนึง แล้วสวิงค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง ตัวนี้ผมเอาไว้กรองอาร์ทิเมียนะครับ ผมเอามาช้อน วิธีช้อนเราก็ช้อนเฉพาะผิวบนนะครับ เนี่ยนะครับ ช้อนบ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 นเอา เก็บเฉพาะบนบน ข้างล่างปล่อยมันไป นี่ครับ นี่นะครับ เห็นแดงๆเหลืองๆเนี่ยแหละครับ ใช่เลย เหมือนอาร์ทิเมีย แต่ว่ามันเล็กกว่าอาร์ทิเมีย และการว่ายของมันช้ามากๆ ลูกปลานี่จับกินได้สบายเลยครับ ปากเล็กปากใหญ่จับได้หมด ซึ่งเราจะเอาตัวนี้ ไปใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะขรุขระนิดนะครับ เพราะว่าถ่ายคนเดียว <laughs> เดี๋ยวกล้องอาจจะมีแบบวูบวับวูบวับนิดนึง ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยว เรา มาดู อันนี้คือตัวที่เราใส่ไปแล้วนะครับ ในขัน มันจะมีลูกน้ำหนอนแดง ไรแดง โรติเฟอร์ หลักๆก็โรติเฟอร์นะครับ ที่กองอยู่ข้างล่าง ไรแดงที่ให้มีด้วย เพราะว่าบางบ่อเรามีพ่อปลาอยู่ ที่ว่าในโรติเฟอร์อันนี้คือน้ำเขียว เราจะเอาน้ำเขียวอันเนี้ยไปเติมบ่อเมื่อกี้ที่เราช้อน จะเขียวเข้มกว่านี้หน่อยก็ดีนะครับเราใส่สัก แก้วหนึ่งสองแก้วก็ได้แล้วแต่อันนี้เป็นสองบ่อที่เรา ทำน้ำเขียวไว้ เพื่อจะเตรียมลงเลี้ยงไรแดงนะครับ อันนี้บ่อไม่ติดโรติเฟอร์นะครับ เป็นน้ำเขียวบริสุทธิ์ที่เรา ทำไว้รอใส่ไรแดงนะครับแต่ว่าคุณภาพมันยังไม่ได้ รออีกนิดนึง อันนี้คือบ่อที่ผมทำไว้ ซึ่งลงไรแดงไปวันที่สอง อันนี้เราปล่อยไป วันที่สองค่อนข้างจะบูมละมาเนี่ยเริ่มมาละ น้ำเขียวยิ่งเข้มตัวยิ่ง ปริมาณตัวยิ่งได้เยอะ ขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำเขียว ความเข้มข้นของน้ำเขียวเนี่ยแหละบางคนมันเราจะลองใช้แก้วตักดูได้เลยเมื่อกี้ผมตักอ่ะมันยังไม่เขียวดีมากนะครับ ส่วนมากผมไว้เลี้ยงโรติเฟอร์จะไม่ fix เรื่องความเขียวมากแบบนี้ก็ใช้ได้ครับเอาไปหย่อนให้โรติเฟอร์พรุ่งนี้ก็จะมีโรติเฟอร์กินอีก ผมตัด บ่อไปบ่อหนึ่งเลยเลี้ยงโรติเฟอร์และไรแดงไปเลย ตัดปัญหา คว่ำทิ้งก็เสียดายมานึกพกคว่ำไปหลายรอบแล้ว มีน้องคนนึงบอกว่าโรติเฟอร์ให้ลูกปลากัดกินดีนะเอ๊ะเป็นไงวะลองดูดีกว่าคว่ำทิ้งไปหลายบ่อ ผมก็ไปลองดูผลออกมาแม่มันดีจริงๆนะครับ อันนี้คือ มาอยู่บ่อที่เราจะให้แล้วนะครับบ่อเมื่อวานที่เราทำคลิปไว้ กล่องโฟมนี้เลย อันนี้เราจะมาสาธิตการให้นะครับ เห็น เขียวๆที่อยู่ใต้ก้นขันไหมครับนั่นคือเจ้าโรติเฟอร์นะครับมันไม่ตายนะครับมันมีชีวิต นี่เราหาภาชนะตัดก้นนิดนึงเอาไว้ ตักหรือเราใช้ขวดซอสก็ได้นะครับอันนี้ผมเอาแบบง่ายๆเลย ตักเอาเลย ไม่ต้องมีอะไรมากมายเพราะเดี๋ยวมันลงไปบ่อลูกปลามันก็จะไปรวมตัวกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งลูกปลาเขาก็ จะจับกินได้เลยนะครับ ก็เอาง่ายๆมันช้าลูกปลามันไวมันยังไงมันก็จับกินได้อยู่แล้ว อันนี้เห็นไหมครับยิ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 บมีลายแดงด้วยพ่อปลาอิ่มเลยแต่บ่อนี้ผมเอาพ่อปลาออกไปแล้วนะครับ ประโยชน์ก็คือ สำหรับมีลายแดงด้วยนะครับก็คือบางคนยังไม่ได้เอาพ่อปลาออกพ่อปลาก็ได้กินพวกลายแดงด้วยอะไรอาหารครบสูตรเลยแหละ เดี๋ยวเราก็ ตักแบบเนี้ย โรยให้ทั่วบ่อ ลูกปลาเขาจะได้ กินกันนะครับ นี่เราก็คนๆนิดนึง ภาชนะเราก็ขวดน้ำเราเนี่ยแหละตัดก้นเอา ไม่ได้ ฟิกว่าต้องขนาดไหนไซส์ไหนเอาที่ว่าสะดวกของแต่ละคนนะครับ วิธีให้เราก็ นี่ครับ เราก็เตรียมตัก เห็นไหมครับลูกปลารอแล้ว รอที่จะกินแล้ววันนี้ผมให้มื้อเดียวนะครับต่อวัน ไม่ได้ให้แต่เราก็จะเน้นให้เยอะหน่อยเพราะเจ้าลุยเฟิร์มอยู่ในน้ำจืดได้นานอยู่ครับไม่ต้องห่วง ลูกปลากินจนหมดไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเสียน้ำเน่าเลยนะครับ เราก็โรยไปทั่วๆแล้วแต่เรากี่ตัก2ตัก3ตัก ตามความเหมาะสมของเรานะครับอันนี้เยอะหน่อยก็ตักเยอะหน่อย โรยไปทั่วๆบ่อเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวสักพักมันก็จะมารวมตัวเป็นกลุ่มก้อน ข้อดีของมันก็คือมันมารวมตัวเป็นกลุ่มก้อนก็ตอนเนี้ย ลูกปลาก็มาจับกินแบบบุฟเฟ่เลยนะครับอันนี้ไปดูปลาขัน super green ติดเยอะจริงๆปลาไซส์พ่อปลาแม่ปลาเล็กมาก ชอบความเขียวของเขานะครับมันเขียวได้ใจดีจริงๆที่เมื่อวานผม ทำคลิปไป เห็นตัวพ่อปลานะครับอันนี้ ผมจะ อันนี้บ่อนี้น่าจะตักพ่อปลาออกไปเมื่อวานแล้ว เราก็ ทำการโรยไปทั่วๆบ่อ เหมือนเดิมครับ เราก็โรยไปทั่วๆ หลายคนสงสัยว่าแล้วอย่างนี้เราจะเลี้ยงให้โตในขันเลยไหมอ๋ออันนี้เราไม่ควรเลี้ยงให้โตในขันนะครับผมขุน ให้ลูกปลามันแข็งแรงสัก10 วันอ่ะอาจจะไม่ถึงก็ได้แล้วแต่ดูอาการผมก็ต้องทำบ่อเลี้ยงไว้ แล้วก็เอาเจ้า ปลาขันเนี่ยครับไปลง บ่อ เหมือนที่เราเพาะทั่วๆไปเนี่ยแหละครับเราต้องย้ายพื้นที่มันกว้างขึ้น อย่าง2บ่อเนี่ยเรา ก็ทำน้ำไว้สำหรับรอเพาะปลา ชุดต่อไปเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการฉีกใบหูกวาง ใส่ลงไปนิดนึงเกลือนิดนึง ภาชนะเพาะแบบไหนก็ได้นะครับตามที่เราหาได้ ไม่จำเป็นต้องกะละมังใหญ่หรืออะไรตาม เพื่อนๆที่ว่าดูแล้วลำบาก ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้หาอะไรได้ภาชนะที่เราไม่ได้ใช้เอามาทำการเพาะได้หมดครับ ขันใบเล็กเมื่อกี้ผมเพาะผมยังเพาะได้เลยครับ ก็คือเพาะได้ตั้งแต่ขันขึ้นไป จนภาชนะใหญ่ จนถึงวงบ่อเลย แล้วแต่เราสะดวก ปรับวิธีการเพาะและดูสภาพอากาศอันดับแรกเลยดูที่อาหาร ถ้าเรายังไม่มีอาหารอนุบาลไม่แนะนำให้เพาะนะครับอย่างถังสีนี่ก็คือเราไว้อนุบาลตอนปลาที่เรา แข็งแรงแล้วนะครับเราก็อย่างปลาขันอ่ะผมอาจจะซอยสัก3 หาร 3เลยซอยเป็น3บ่อ อย่างลังโฟมอาจจะซอยสัก6-7บ่อเดี๋ยวการซอยแยกปลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ไม่ยากครับผม ซึ่ง วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ ง่ายแล้วไม่ยุ่งยากนะครับหลายคนลองเอา ปรับเปลี่ยนไปลองใช้ดูนะครับเพราะว่าผมก็ เน้นเพาะปลาแบบง่ายๆนี่นะครับเจ้าโรติเฟอร์ที่ผมว่าทิ้งไว้ประมาณ15นาทีถึง20นาทีครับ เห็นไหมครับเขารวมตัว มาเป็นกลุ่มก้อนซึ่งปลากัดเราก็ มารุมกิน เอาง่ายๆบุฟเฟ่ดีๆนี่เองครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ยังไงก็สมบูรณ์นะครับ อย่างนี้กิน ผมให้แค่มื้อเดียวนะครับ ก็คือช่วงเช้าเวลาไหนก็ได้ที่เราว่าง ตักบ่อที่เราเลี้ยงโรติเฟอร์มาให้ลูกปลาได้เลย อันดับแรกเลย ให้ลูกปลาก่อน ส่วนปลาโตปลาอื่นเราค่อยไปให้ทีหลัง ไม่ยุ่งยากจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับลองปรับเปลี่ยนวิธีใช้ที่เราเคยใช้มาลองทำแบบผมก็ได้นะครับ ผมว่ามันโอกาสรอดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเจ้าชุดเนี้ยผมจะลองทำคลิปเจ้าชุดเนี้ย จนเขาโตแล้วจับแยกขึ้นฟอร์มว่า จะได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งก็ยังดีครับ ผมจะพยายามหาเคล็ดลับใหม่ๆ คือช่องผมอะจะทำแบบอะไรง่ายๆที่ บ้านๆเอาง่ายๆบ้านๆเลย ผมไม่ต้องมีเอฟเฟกต์เยอะเน้นประสบการณ์ที่ผม ผ่านมานะครับ สอนให้เพื่อนๆหรือน้องๆลองทำดูนะครับ ผมว่ามันไม่ยากแล้วมันเป็นอาชีพเสริม สำหรับเรา ได้ดีเลยแหละทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องเพาะสายกัดก็ไม่ต่างกันนะครับ ยิ่งสายกัดยิ่ง โอกาสรอดเขาค่อนข้างเยอะกว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการทำบ่อเพาะ การเลี้ยงไรแดง มีหลายอย่างผมจะเริ่มทำ คือเอาง่ายๆผมจะเริ่มบอกประสบการณ์ที่ผมมีนะครับ ให้เพื่อนๆน้องๆได้ลอง รับชมดูนะครับ แล้วไปลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้ก็ดูลูกปลากิน เจ้าโรติเฟอร์ไปก่อนนะครับ คอกนี้ติดเยอะมาก ติดเยอะเพราะเจ้าโรติเฟอร์ช่วงแรกๆทำท่าจะร่วงเกือบทั้งคอก ผม ปรับเปลี่ยนมาลองใช้โรติเฟอร์ดู กลับกลายรอดเยอะ ลองดูนะครับ ผมว่ามันดีกว่า อาร์ทิเมีย เบอร์หนึ่งเลยตอนนี้ลองลงมาก็อาร์ทิเมียสำหรับบ้านคนที่ทำโรติเฟอร์ ไม่ได้นะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะไม่ยากนะครับทำโรติเฟอร์เพราะบางคลิป ก็มีวิธีสอนการทำโรติเฟอร์นะครับ แต่ว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยทำ มันมีโอกาสลามไปติดบ่อที่เราทำบ่อไรแดงนะครับ นั่นแหละครับ มันจะทำให้ คนที่ทำไรแดงปวดหัวมาก เมื่อก่อนผมทำน้ำเขียวไรแดงขาย ปวดหัวเรื่องโรติเฟอร์ลงบ่อยมากครับ อันนี้เราไหนๆก็ลงละใช้มันให้มันเป็นประโยชน์เลยกลับกลาย จากข้อเสียกลายเป็นข้อดีเลยนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตาม ยุคตามสมัยของมันนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันโอเคเลยแหละ ถือว่าดีส่วนหนึ่งในระดับผมที่ผมทำปลานะมานะครับ แล้วผมเพิ่งลองให้ครั้งแรกด้วย และก็ทำคลิปครั้งแรก เกี่ยวกับโรติเฟอร์นะครับ ลองดูครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มๆ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องพิมพ์ไปช่องจุมคุงปลากัด เอาง่ายๆ ชื่อง่ายๆ หรือฝากกดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งด้วยนะครับ แล้วรับรองผมจะลงคลิปแทบทุกวันนะครับ นอกจากติดธุระจริงๆ จะ ทำคลิปต่างๆเกี่ยวกับปลากัดเนี่ยแหละครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ